สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เมรี่แถมมาแล้ว นะคะ ขายของนะคะ ไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดเพิ่งลงนะคะ แล้วก็เคลียร์ของเคลียร์อย่างเรียบร้อยแล้วจะส่งลูกค้านะคะ แล้วก็เลย เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าแพ็คยังไม่ได้แพ็คของแพ็คอะไรอยู่ พอดีวันนี้เอ่อผ้าถุงมา มาหอดคำพี่น้องคะจะสั่งโดนแล้วห้องก็มาหอดนะคะเพิ่งมาถึงวันนี้แหละมาหอดคำพอดีไม่รีจัด จัดร้านอ่าขายแบบพวกเสื้อเพื่อพวกเสื้อยืดนะคะ จัดร้านขายเสื้อยืด แล้วพอดีอันอันน่ะมาบัดนี้เมื่อยบัดมันหอดคำประมาณหกโมงแล้วเจ้าของบ่ได้อาบน้ำสิขึ้นไลฟ์สดอยู่จั่งซี้นะ ก็เลยบ่ได้ขึ้นผ้าถุง บัดนี้ไลฟ์สดเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้ก็เลย เอ่อแพ็คของแล้วก็เคลียร์ของที่ลูกค้าสั่ง เพิ่งเอ่อกระบวนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องคะแบบนี้ก็จะทุ่มแล้ว สี่ห้าห้าทุ่มกว่าแล้ว ก็เลยว่าเดี๋ยวขอขึ้น ขึ้นผ้าถุงไว้ก่อน ก็เลยมานั่งเตรียมอันนั่งแยกผ้าถุงอยู่พี่น้องคะผ้าถุงเพิ่งมานี่เห็นไหม ปุ่นปุ่นปุ่นแบบสวยมีแต่ลายสวยๆพี่น้องคะมีแต่ลายสวยๆนะจ๊ะมารอบนี้ มารอบนี้มิลลี่เอาผ้า เป็นผ้าใหม่มัดหมี่เป็นมัดหมี่เป็นผ้ามัดหมี่ลายคามอย่างสวยนะ ผ้ามัดหมี่ลายคามอย่างสวยบอกเลยว่าผ้ามัดหมี่ทอมือรอบนี้เมลี่ได้มาอย่างสวยนะมีแต่ลายสวยๆทั้งนั้นเลยดูสิ ดูลายนะจ๊ะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะให้เบิ่งคร่าวๆก่อนมึงก็ล่ะ ยังสวยนะ ขึ้นไปแล้วกะ ขึ้นไปแล้วก็มี ขึ้นไปแล้วก็มี นี่ดูลายดูลายอย่างสวยเลย ผู้ใดอยากได้นะคะฟ้ามาจองเลยนะ ทอมือนะจ๊ะ มันมีทอมืออย่างสวยนะ แบบสวยเลยแม่ ให้ดูแบบสีคร่าวๆก่อนดูประมาณอย่างนี้นะคะ ก็จะมีเป็นเป็น เป็นสีประมาณแบบนี้นะคะรากสีข้ามยังสวยก็มีนะคะลายกำลังจะขึ้นใหม่ นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึง ชึบ เดี๋ยวจัดร้านแป๊บนึงนะคะไม่เหลือก็เลยมาขึ้น ขึ้นลายขึ้นลายขึ้นของไว้ก่อนนะพี่น้องคะขึ้นของไว้ก่อนเด็กกะยาแม่เหมือนกับสิว่าทีหนึ่งตีสองอีกละส่วนสิจัดอีหยังแล้วว่าตีหนึ่งตีสองส่วนสิได้นอนอีกอะไม่รู้ว่าตอนไหนแต่ว่าเพราะว่ามื้ออื่นเฮาก็สิได้นอนตื่นตื่นยามเช้าแล้วตื่นเช้าแล้วเฮาก็จังสิบ่ได้เมื่อยเฮ็ดยามมื้ออื่นยามมื้อแลงมาก่อนจะขึ้นไลฟ์สดเลยเฮาก็มามาดูว่ามันเตรียมพร้อมอะไรหรือยังเราก็ขึ้นไลฟ์สดเลยยามก็เว้นก็บ่ต้องบ่ต้องมานั่งเฮ็ดนะพี่น้องก็อาจจะได้เฮ็ดกิ๊กๆก๊อกๆแต่ว่าก็ มันร้อนเนาะบ้านเมลี่มันมันเป็นสังกะสีนะพี่น้องคะ มันเป็นสังกะสีทึ่งๆนั้นเบิ่งให้เบิ่งก่อน นะนะมันเป็นสังกะสีแบบจังซี่ มันเป็นสังกะสีจังซี่ยังกับเว้นบัดนี้แดดแดดมันร้อนมันบ่แดดมันร้อน บานสังกะสีมัน ฮ้อนแฮงฮ้อนแบบคูณสามพี่น้องค่ะซ้ำแฮงไห้นั่ง ไห้ก็นั่งใส่แดดอีกหั้นนะไห้ก็นั่งใส่แดดอีกเทิงฮ้อนเทิงอ้าวนะยังมันก็เลยบ่เป็นตาบุมันก็เลยบ่เป็นตาอยู่อะนะก็เลยอุตส่าห์แบบว่าเออเฮ็ด เฮ็ดตั้งแต่อ่ายามกลางคืนให้มันแล้วซะเมลี่จะทำแบบนี้แหละตลอดเลยคือแบบว่าเออเขาสิเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดยามกลางคืนไปเลยแต่ว่าลางเทื่อก็แต่ก็ส่วนมากก็กลางวันก็มาเฮ็ดอีกคือเก่าล่ะคันเจ้าของมาเบิ่งยามกลางวันแล้วมันบ่พอใจเราก็มาเก็บรายละเอียดยามกลางวันซี้นะเหมือนจะแบบว่าขึ้นแขนของอิหยังซี้ เหมือนสิบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องคะก็หลายเด้อมันเมื่อยอยู่เดะ เมื่อยอยู่นะก็เยอะอยู่นะอะนะ ดูลายสิเดี๋ยวขึ้นลายก่อนนะคะขึ้นของไว้ก่อนแล้วก็จะติด number ขึ้นของเสร็จมิลลี่ก็ติด number นะคะ แล้วจะเฮ็ดแบบจั่งซี้ล่ะ ทุกวันหลังจาก ไลฟ์สดเสร็จนะคะกะน้ำนิ่งกะมาซอยมาซอยแบบมาซอมาซอยแบบมาตอบคอมเมนต์มาซอยตอบคอมเมนต์อีหยังซอยแอดมินเนาะพี่น้องค่ะก็เสร็จแล้วถ้าอ่าสามสามสี่ทุ่มกะให้หมู่กลับให้มันกลับเพราะมันว่ามันอยู่ไกลจั่งซี้นะมิลลี่ก็จะทำงานของมิลลี่ต่อ แล้วก็มื้ออื่นมีส่งของหรือว่าอิหยังจั่งซี้ก็ ให้น้ำนิ่งมาประมาณสักประมาณ เอ่อบ่ายสองบ่ายสามประมาณจั่งซี้นะพี่น้องคะบ่ายสองบ่ายสามก็ให้น้ำนิ่งออกมาพาไปส่งของ ประมาณนี้ล่ะ ยังเว้นไม่ดีกะที่ยังนู่นนี่นั่นก็ก็แก๊กแก๊กนะฮะ ไม่สวย บอกเลยนะว่าผ้าผ่าสวยแห้งเดี๋ยวต้องเบิ่งในไลฟ์สดแบบว่าไลฟ์สดแบบสวยผ้ามันสวยแห้งผ้าสวยมาก ผ้าสวยมาก มาแล้ว คุณนั่นนอนทีนี่ เลิกแล้วนอน คุณยายกับบ่ทันได้นอนเด้อพี่น้องคะเพิ่นเห็นมิลลี่เสียงดังบ่จักเฮาไลฟ์สดเนาะมันก็ต้องใช้เสียงจักหน่อยแบบเพิ่นก็นอนอยู่ตรงข้ามห้องเพิ่นก็บ่เพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่น อันอยู่เป็นหมู่บ่หรืออิหยังหรือเพิ่นรำคาญบ่จักเพิ่นเลยนอนบ่หลับหั้นนะ เพิ่นนอนบ่หลับเลย ไล่ขาให้นอนเลย มื้อใดมื้อใดก็มานั่งเบิ่งมิลลี่ไลฟ์สดคุมื้อ มันเสียงดังบ่จักเพิ่นก็เลยนอนบ่หลับ เพราะว่าแต่ก่อนแรกๆเลยมิลลี่มามิลลี่จะไลฟ์ขายของอยู่ในห้องของมิลลี่เนาะบัดนี้มันต้องใช้พื้นที่แหน่จักหน่อยจั่งซี้นะมิลลี่ก็เลยเอาเข้ามาไลฟ์อยู่ในตัวบ้าน อุ้ยมันจ้า สวยในกล่องอาจจะบ่สวยต้องเบิ่งในกล่องไลฟ์สดเด้อมื้ออื่น ขึ้นได้แค่ห้าผืนเองเต็มพอดีเลยห้าผืน ล่างห้าบนบนห้า เรื่องข้าว นั่งเบิ่งไล่สีอยู่พี่น้องคะว่าจะขึ้น ขึ้นครั้งละสิบผืน เบิ่งที่ล่ะอันนี้ขึ้นขึ้นขึ้นแค่สิบผืนก่อนนะไม่รีว่าจะขึ้นแบบทีละสิบผืนนะคะขึ้นทีละสิบแล้วก็ไล่เซตแล้วก็ลงแล้วก็เอาเซตเซตที่สองขึ้นนะคะแล้วก็ ค่อยเปลี่ยนเซตอะไรประมาณนี้นะเนาะอุ๊ยลืมลืมไปนะคะว่าลืมดอกแต่ว่าก็จะตั้งใจมาขอบคุณคุณแม่นะคะ จาก ต่างประเทศนะคะคุณแม่เอ่อให้เมรี่ คุณแม่จะสั่งสั่งผ้าถุงประมาณสิบผืนนี่แหละนะคะแม่สั่งผ้าถุงประมาณสิบผืนนะคะ ของบ้านในเข่าอยู่คุณแม่ สั่งได้ถ่ายแล้วของบ้านในเข่าคุณแม่สั่งไปถ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณคุณแม่มากนะคะผู้ใหญ่ใจดีจากทาง อ่าต่างประเทศนะคะคุณแม่ขาขอบคุณมากๆนะคะแม่จ๋า ระกะ ฝาก ให้คุณยายฝากไว้ให้คุณยายซื้อยาซื้อขนมด้วยขอบคุณแม่มากนะคะอ่าเป็นจำนวนเงินอาจจะไม่เยอะแต่ว่าก็เล็กน้อยๆให้คุณยายได้ซื้อขนมนะคะได้ซื้อขนมประมาณนั้นคุณแม่ว่านะคะซื้อยาซื้อขนมขอบคุณคุณแม่มากนะคะขอบคุณคุณแม่จากใจเมรี่เลยนะคะขอบคุณจริงๆเลยนะเจ้าค่ะคุณแม่ขาขอบคุณมากค่ะเอาล่ะพี่น้องขาอย่าลืมนะ อย่าลืมนะ พรุ่งอ่าวันนี้แหละวันนี้แหละไม่หลีไทยมันขึ้นอาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้าไม่หลีจะว่าประมาณหนึ่งสี่เนาะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ตอนเย็นอย่าลืมเข้ามาเอฟผ้าถุงสวยๆพี่น้องคะอย่าลืมเข้ามาเอฟผ้าถุงสวยๆนะคะสวยจริงๆนะสวยจริงๆนะจ๊ะจะบอกให้อะไรพี่น้องคะให้กำลังใจไม่หลีนะเด้อเพราะว่าคนเราต้นทุนมันไม่เท่ากันเนาะก็อยากได้แต่ความสนับสนุนอยากให้มาสนับสนุนเมลี่แน่เขามาให้กำลังใจลูกสาวแน่ก็ได้ประมาณสิเนาะพี่น้องคะเมรี่อาจจะไม่ได้ออกไปไหนเนาะเพราะว่า เอ่อหนึ่งประเด็นหลักๆเลยก็คือ ดูแลคุณยายเบิ่งคุณยายเนาะนับมื้อแฮ่ง แฮ่งแฮ่งคือว่าแฮ่งเฒ่าแฮ่งไปบ่ได้เลยแล้วพี่น้องขา แล้วก็สองเมรี่ก็ต้อง อ่าหาเงินคือคล้ายๆว่าเมรี่ก็ต้องขายของไลฟ์สดขายของจั่งซี้ล่ะพี่น้องคะขายดีแหน่ขายบ่ดีแหน่แล้วก็มีแม่ๆมี เอฟ ซี แม่ๆ เอฟ ซี หรือว่าพี่ๆ เอฟ ซี พี่ๆที่เอ็นดูเราก็เสียส่วนมากก็จะให้เข้ามาเขาเรียกว่าอะไรมาให้การสนับสนุนเมรี่นั่นแหละก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็เกินว่าหยังให้เขามาให้กำลังใจเมรี่เนาะพี่น้องขาอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจเมรี่นะคือเมรี่อาจจะไม่ได้ออกไปไหนไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่แต่บ้านนะคะ กะ เคิ้นว่าหยังล่ะ ก็อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจเมรี่ด้วยแล้วก็ให้เขามาสนับสนุนนะคะ ผู้ใดอยากได้ผ้าถุงอยากได้เสื้ออยากได้ เสื้อยืดกางเกงอหย่างประมาณนี้เชิญเข้ามานะคะร้านเมรี่เทยฮา มาแล้ว อาจจะยังบ่มีค่อยบ่ค่อยมีคอนเทนต์อีหยังหลาย คือเมรี่ขอโฟกัสบ่แม่นขอโฟกัสเมรี่อาจจะโฟกัสเรื่อง การหาเงินดูแลคุณยายก่อนช่วงนี้นะคะ แต่ เกินว่าอย่างไร แต่ว่ามันก็เมรี่ก็จะพยายามหาทำคลิปหาทำคอนเทนต์ที่มันสนุกสนานเหมือนเดิมมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ากะช่วงนี้ขออนุญาตนะคะบนขออนุญาตดอกเพื่อนว่าอย่างกะ เมรี่ก็ต้องดูแลคุณยายนะคะดูแลคุณยายหาเงินหาทองใส่สักก่อนพี่น้องคะก็เข้าใจเมรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ยังติดตามและก็ให้อ่าสนับสนุนขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วพี่น้องคะเดี๋ยวขอจัดให้มันเสร็จมันดึกเมรี่ก็จะได้ไปสลบนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ